ตาไปใส่รองเท้าลูกไม่ต้องมารยาทดีขนาดนั้นเดี๋ยวเขารู้หมดว่ามาจากบ้านนอกไปเร็วๆ อ้าวอ้าวไอเด็กบ้ารถ นี่ทำไงนี่เฮ้ยพ่อก็ไม่มาแม่ก็ไม่มา ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมันหายลูกเดี๋ยวไปดูสัตว์ก่อนเออเดี๋ยวไปดูสัตว์ก่อน ฮะ เขาไม่ขาย
ที่เดิมๆเขาให้ถอดเขาไปไหนกันหมด
เออมันน่ารัก
ขึ้นอาคารตึก
ใช่
อาคารตึกที่
ไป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 ดูสัตว์กันเร็วๆไปคนเก่ง ฮะ เรือนะ เรือนะโอ้ยหง
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวตก
ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
ไปไป
บรรยากาศต่างกันเลยนะ
ไหน เออดูตัวอะไร ตื่นเต้นกันใหญ่มา หนูอย่าเอามือไปแหย่นะลูกนะไม่ได้นะคะเอออย่าเอามือไปแหย่นะลูกนะ มันเป็นแผลด้วย เออหนูอย่าเอามือไปแหย่สาตาอย่าเอามือไปแหย่นะลูก ตาอย่าเอามือไปแหย่นะ
พวกมันชอบรถคันนี้ว่ะ
เออรถสวยว่ะฟุก สัตว์ป่วยหรือเปล่าลูกเขาก็เลยเอามาไว้ตรงเนี้ย สวยสวย อย่าเอามือไปแหย่นะลูกนะ ไปไปไปงูนก่อนลูก ไปตามยายไป โอ้น้ำพุกมึงชอบของโบราณไปไปถ่ายรูปกันน้ำพุกไป เออสวยเนาะ อ่ะยืนเลี้ยงยืนเลี้ยงต่อนะพุกเท่ๆเร็วๆหันหน้ามาหันหน้ามาหาแม่ อ่ะมองแม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองอุ้ยน่ารักกันเชียวน่ารักกันเชียวเออภาพนี้สวยมากเลยโอเค น่ารักว่า นกแก้วสีสวยมาก แต่แม่ไม่เสีย เออ เด็กไม่เสีย
จ้ะ จ้ะ
เออก็ balance กัน
แม่ดูดิ
เออชอบนะ
แน่หนูถือมาหนูยังไม่ให้มันเลย
เอาไปให้ยีราฟ
เออไปให้ยีราฟก็ได้
เออ ให้มันวิ่งกัน ไว้ฟุกรถสวยเยอะแยะเลยอ่ะ อุ้ยจะดอกเต้นตาเขาดีใจอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะเลี้ยงกลางน้ำอ่ะข้ามไปตรงนี้กัน ไปไปไปเดินดีๆพัดเดินดีๆ เออไป Hello hello ตุ้ม ก็ใช่ไง อารมณ์ เฮ้ยระวังนะลูกมันจิกมือนะให้ห่างๆนะนกกระจอกเทศ ไหนไหนตาแม่ขอแครอท ตาแม่ขอแครอทนี่นะฟุกให้นี่ เห็นไหมอย่าไปใกล้มันนะลูก
กินด้วยเฮีย
เหรอ
ไม่กินว่ะ
จะมากินแรงอ่
ไม่กินไม่กิน
มันกินอะไรวะ
ะ
ไม่กินอย่าไปให้มันเสียของ แล้วเธอจะกินอะไรเธอไม่กินไอ้เนี่ย ครับ
กินวัวไหมอ่ะ
ไปไปลงมา
ไม่กลัวมาเลย
เออให้น้องคำเดียว
วิตามีปลาด้วย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
แม่ของยังไม่หาอาหารปลาน่ะ
เออลงดีๆนะลูกปลาทับทิมปลาแรด เฮ้ยดูดิ โหเต็มเลยลูก ปลาทับทิมปลาแรดปลาคาร์ฟ
แม่ของยังไม่หาอาหารปลาน่ะ
แม่มันไม่มีอาหารปลา มีแต่ควายเฮ้ยควายอ้วน
แม่ดูดินี่ แม่จะได้อาหารปลา
เออมันมีอาหารปลามาด้วยจ๊ะตาบอกในอาหารปลาในถุงอะมี เออมีจริงด้วยเอาไปเร็ว นี่มาอยู่ร่มๆนี่ลูกมา เดี๋ยว นี่โหน้ำเหมียวให้นี่ขึ้นมาเต็มเลยใหญ่เบ้อเร่อเลย เหรอตื่นเต้นใหญ่เลยลูก เพียบเลยเนาะตัวใหญ่ๆเงาเลย เออน่ารัก
กี่ตัวได้กี่ตัว สองตัว
น้องแตงมาให้ตรงนี้มา ค่อยๆหย่อนนะ
ยื่นมา มายื่นมา เทไปเลยเออเทไปเลยเทไปเยอะ ทิ้งถุงลงไปนะ ตาเทไปลูกเทไปอีก ฮะ กลัวปลา
เออ อ่ะพอมึงเจอเพื่อนเฮ้ยแตงแตง
มาเทมา
เดี๋ยวตัวไหนไว้ ตัวอ้วนน่ะเหรอมันลงน้ำไปแล้ว
เออ
หัวเกยอยู่
แครอท
ไหนแครอทไปให้ใครวะ
กระต่าย
ไม่แครอทให้ยีราฟได้
เออ
ที่ไหนละยีราฟ
นู่นอยู่ตรงนู้นหมดพอดีแล้วยังไม่ทันให้เลย อ่ะพ่อมึง เนี่ยนะคาปิบาร่ากะปิปลาร้า คาปิบาร่า
ปลาร้า
คาปิบาร่า
โอ้ย
กะปิปลาร้า
มีตัวใหญ่ได้ อะไรนะ อันปาก้า
อัลปาก้า
อย่าไป
โอ้โหเฮ้ย เข้าได้กรงเนี้ย
ก็ถ่ายรูป
เออ มันมีไอ้นี่ด้วย อะไรร้อง หนึ่งสองสาม นะ ไม่ต้อง เฮ้ยอะไรเยี่ยวเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอันปากกาเยี่ยว เออไม่ใช่แพะภูเขาหรือเปล่า
แม่ดูแบ๊ดูอ้วน
เออแพะพัน ลา ไปไหนหนูจะเล่นไหนไม่ไล่ร้อนลูกเดี๋ยวตูดพองมาหาป้าก่อนมันร้อนอยู่ลูกครับมา พ่อเอาไอ้ตัวเล็กมา เห็นไหมบอกแล้ว เอาไม่ได้ถ่ายอูฐตาหวานเลยอ่ะ คันหูเหรอลูก คันหูนะ เราคันหูนะ อูฐตาหวาน อุ้ยนั่นไงอัลปาก้าทำไมไม่เข้าไปดูล่ะ หนูอัลปาก้าอยู่นี่เขาต้องอยู่ในที่เย็นๆเนี่ย อัลปาก้า เอออยู่นี่นะปันเหยิน อัลปาก้าจะอยู่ในที่เย็นๆ ปันเหยินตาหวาน อุ้ยทำไมเราปันเหยินล่ะเราชื่ออะไร หนูชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ เด็กๆอัลปาก้าอยู่นี่มาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อัลปาก้า
หน้าตาเป็นยังไง
เนี่ยแหละแม่
มันคือ ไม่รู้จัก
มันเป็นสัตว์เมืองหนาว มันต้องอยู่ในที่เย็นๆ ตาเคยเห็นไหม เออ แอร์เอามือแหย่ไปสิ
ตรงนั้นยังไม่ได้กิน
นู่นเห็นแอร์ไหมนู่นเปิดทำงานอยู่นั่น นู่นเห็นเปล่า ฮะ ไม่สวย
ไม่มียายหมด นี่เอาของแม่เนี่ย อันเดียว
กินอะไรอ่ะ
แตงระวังเหยียบขี้นะลูก
เรียกไปแล้วติด
เหม็น
วันได้นั่ง
เฮ้ยขี้
อุ้ยนู่นลาอยู่ข้างในนู่น
ที่ดูในโทรทัศน์ไง เขาไม่ทำอะไรหรอก
อุ้ยตกใจ ลา ไปยีราฟไป โอ้โหให้ตัวเล็กถือร่มด้วยนะ
อ้าวยืมยายขอโทษยาย
เอาไปไปไป อ๋อชูมือน้องแตงหน่อย อ๋อหนูกลัวนะ
ไปเอาเลย ถ่ายรูปก่อนเอา
นี่ไงยีราฟลูก ถ่ายรูปกับเด็กๆ
ใครเมื่อกี้ใครบอกไม่กลัวยีราฟมา
ยีราฟมีหนึ่งตัวเหรอ
เอานิ้วเงี้ยเอา
ตาไปสิ
ยื่นไปยื่นไปไกลๆ เออเขาตก ยื่นไป เอาไม่กล้าให้แล้วพวกนี้ อ๋อมีตัวเดียวอ่ะ
เออ
ตีให้ แล้วเหรอกลายเป็นน้ำให้เลย
ไปละ ทำไมเย็นๆมาเวลานี้เหงื่อซก
เร็ว มา เร็วแดดกำลังร่ม อ่ะยืนเรียงกันดิเร็วๆยืนเรียงกันดิ
ยืนเรียงถ่ายรูปก่อน
มา